เยียวยาคนพิการ พม.พร้อมจ่าย 29 พฤษภาคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระต่างๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรมว.พัฒนาสังคมระบุเตรียมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการทั่วประเทศ 29 พฤษภาคมนี้ ผ่านบัญชีธนาคารจ่ายตรงผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายจุติไกรฤทธิ์ รมว.พัฒนาสังคมได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเพจระบุว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมจ่ายเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาทให้คนพิการ 2 ล้านคนทั่วประเทศ 29 พฤษภาคมนี้ ซึ่งขณะนี้หน่วยงานท้องถิ่นและกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.ได้ส่งบัญชีของทุกคนครบถ้วนแล้ว ซึ่งจะมีการตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าธนาคารไปยังบัญชีของแต่ละคน รวมทั้งโอนเงินสดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อจ่ายให้กับคนพิการโดยตรง ในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ คนพิการทุกคนจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาท และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ก็ได้จบไปแล้ว ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ